อ่ะฮะโอเคน้ำยา Butter Potion เอามาเทียนพร้อมแล้วใช่ไหมโอเคพร้อมแล้ว dungeon ตรงนี้ลึกลงมาตรงนี้ ใช่ตรงนี้ไหม นี่ตรงเนี้ยกำแพงนี้ใช่ไหมรู้กำแพงนี้ ลงไป
Hi.
โอ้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 มันทำอะไรเราไม่ได้ โอ้กบกระทาได้แฮะผมสร้างจุดฟาร์มนี้เลยเหรอ ผมจำไม่ได้แฮะเพราะมีตัวอะไรสักอย่างมาทางขวา ตรงนี้มันจะฟาร์มได้มั้ง ได้เลยฮะผมว่าได้อยู่มั้ง หรือตรงนี้ดี โอ้โห ว้าย โอ้โอ้โอ้มันเจอได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเจอด้วย โอ้เดี๋ยวเอาจริงดิ โอ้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 ยโดน โอ้โหเต็มเลย สวัสดีกระดูก โอ้ตายเหรอนะเออตายแล้วฮะ สวัสดีพวกสวัสดีอยู่สนุกกันไหมพวกโอ้ยยาหมูนะมาแล้วนะโว้โว้โว้ rocket launcher โอเค นี่นะฮะจุดฟาร์ม ผมไม่ได้สังเกตผิดอะไรใช่ไหมคือมันเกิดใช่ไหมน่ะ ไม่ฮะไม่ใช่ถึงตรงกลางด้วยซ้ำ เรียบร้อย มีมากกว่านี้ไหมท่านมากกว่านี้ขอมากกว่านี้อีกใช่ไหม มากกว่านี้อีกกับท่านมากกว่านี้
Hi.
สวัสดีท่าน เรียบร้อย โอ้เจออีกแล้ว เรียบร้อย ได้ดรอปโอ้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  หยุดสักทีดิหยุดหยุดหยุดได้แล้ว หยุดหยุดแล้ว อันนี้คือลูกซองฮะใช่มันคือลูกซองใช่เก็บให้ดูเลย Tactical Shotgun แป้งแป้งแป้ง แป้งตายยากจัง <laughs> แป้ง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  วัดไม่ล่ะวัดต่างนั้นอ่ะ โอ้ rocket launcher เยอะเยอะจัดเลยโว้โว้ rocket launcher โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันนักเวท เยอะเยอะไปละอู้อู้เจ็บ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  ว้ายไอ้เจ็บเจ็บนะเฮ้ยเตนิสปะไม่ไหวแล้วเทนนิสเลย โอเค เอาล่ะ rocket launcher อืม อืม อืมว้าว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  เกือบตาย ให้ตายเหอะอุ๊ วัดผมโดนไฟใช่ไหมน่ะ